สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันที่เก่าครับกับช่องนอนหน้าพาหากินมื้อนี้ครับผม มื้อนี้มาเยี่ยมชมสวนของลุงคำนวณครับผมมื้อนี้ลุงเล่าสิพาตอนบักเงาะ
อุ้ยฝนตก
ฝนตกครับฝนลิ่น อันนี้ต้นบักเงาะครับผม มื้อนี้ ลุงเราสิพามาตอนบักเงาะครับผม นั่นครับ ผู้ตอนก็ได้ มาแล้ว บักเงาะสวนภาคอีสานเฮาเด้อครับเด้อ มันเป็นภาคตะวันออกเด้อยิน ภาคอีสานอยู่สกลนครครับผม ตอนนี้ตอนมาให้ลูกค้าเนาะ
ตอนแบบพื้นบ้านพื้นเมืองเฮา
ถ้าคนสิกล้าว่าเป็นโควิดอีกน่ะ
โอ้ มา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 
เอ้ย
มาใกล้ๆนี่ ตอนมื้อนี้อีกจักมื้อมันสีจังสีออกข้างนี่ลุง
ประมาณ เดือนปลายๆ
เดือนปลายๆบ่ครับ
นี่เดี๋ยวมูมันออกหักกันไปแล้ว
อันนี้ โอ้อันนี้ตอนก่อนแล้ว
ตอน
อันนี้จักเดือน8 เดือนบ่
เป็นเดือน หนึ่งละ ออกหักแล้วเดี๋ยวนั้น
นี่นะครับพี่น้องครับ ฝนก็ตกเพราะฝนครับบัดนี้ บางนึงลิ้นล่ะวันนี้ตกแล้วบัดนี้
ตอนออกงานต่ำๆนี่ ดีก็ตัดถิ่มมันยังกว้าง เสร็จแล้ว ทำนี่ละ
เรียบร้อยแล้วครับวิธีตอนกิ่งครับผม
แต่มันออกหัก
เดี๋ยวไปเบิ้งจังไปเบิ้งอีกที่หนึ่งก็คือว่าช่วงอีกประมาณเดือนกว่านะครับเวลาหามันออก ไปครับพี่น้องโอ้ช่วงนี้ฝนตกมากแล้วครับอยู่บ่ได้แล้วผมก็เลย เงาะกำลังออกลูกออกผลครับผม หลังจากที่ตอนไปแล้วครับ ตอนไปแล้ว นี่ก็ตอนครับตอนไปครับ กำลังแตกช่อดอกเลยครับ รากกำลังออกครับผม แตกช่อดอกออกมา ผลผลิตกำลังได้ครับพี่น้อง นี่ครับ หมากกำลังเขียวเลยครับตรงนี้ รู้สึกว่า ที่ได้กินครับปีนี้ครับของสวนของลุงคำนวณครับผม ต้นหนึ่งนี่ก็สิได้หลายอยู่ครับ ส่วนลุงเล่าก็ ตอนไว้หลายหมองครับหลายหมองหลายกิ่งหลายก้าน เพื่อที่จะให้ ลูกค้ามา เอานะครับเนาะเอากิ่งเอาก้านไปปลูกต่อ มีเบิดตัวอย่างครับบักเงาะทุเรียน มังคุด มะม่วง อันนี้ก็เงาะครับ ปลูกอยู่ข้างกันครับต้นมะม่วงนี่แหละครับ นี่ครับผลผลิตกำลังได้ครับกำลังออกหมากออกผล ปีนี้ผมก็คือสิได้ซิมอยู่ดอกครับพี่น้องครับ จักหน่วยสองหน่วยอยู่มากินอยู่สวนครับผม สวนลุงคำนวณจะอยู่ตั้งอยู่บ้านกลางน้อยครับ หมู่3ตำบลนาแก้วอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครครับผม สวนนี้ก็เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ครับ ปลอดสารพิษ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพครับผม ปุ๋ยหมัก อันนี้กิ่งบักนาวบักนาวกำลังออกรากออกผลเหมือนกันครับ รากกำลังออก ครับพี่น้องครับ ครับ ทองกำลังออกบักนาวกำลังแพงครับตรงนี้ ช่วงนี้ก็3หน่วย10 บาท แต่ว่ามาซื้อลุงคำนวณ ถือก็นั้นครับผมได้ถือก็นั้น ตรงนี้กำลังงามครับผม อันนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อครับพี่น้องบ่มีถนนใหญ่ มีแต่เส้นมาหน้าทางเดียวครับผม เห็นไหมครับพี่น้องครับ สำหรับวิธีการเพาะชำกิ่งของ ต้นมะเงาะ ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยว ช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวหรือว่าเก็บหมาก ผลแดงออกมาเดี๋ยวผมสิมาให้รับชมอีกทีหนึ่งก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนอนนาพาหากินด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งของอยู่ทุ่งนาเฮา ว่ามีอีหยังแหน่ อยากเบิ่งหยัง อยากแนะนำอีหยังขอให้พี่น้อง คอมเมนต์มาเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนอนนาพาหากินเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับผม